ที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลเสริงสางค่ะจัดชุดอุปกรณ์ไปฉีดพ่นทำความสะอาดโรงเรียนภูริตาในอำเภอเสริงสางสั่งปิดชั่วคราวนะคะหลังตรวจสอบพบว่ามีผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาลติดโควิด-19 เช่นเดียวกับโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยสั่งปิดโรงเรียนไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมค่ะ การระบาดรอบนี้ส่วนใหญ่พบว่าเป็นผู้ปกครองนักเรียนนะคะพอผู้ปกครองนักเรียนติดก็แสดงว่านักเรียนเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยต้องมีการกักตัวโรงเรียนก็ไม่วางใจก็ประกาศปิดเรียนชั่วคราวล่าสุดผู้บริหารโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา 79 แห่งประสานไปยังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอขอปิดโรงเรียนชั่วคราวเพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาดในพื้นที่ค่ะ
ครับขณะที่สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีก็พบการระบาดใหม่ เป็นคลัสเตอร์สังสรรค์หนองไฮนะครับจากผู้ติดเชื้อเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงสุด หลังจากที่ไม่มีการติดเชื้อมาระยะหนึ่ง ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม3คนฮะเป็นนักศึกษาหญิง17ปี เมื่อสอบสวนพบว่าผู้นำเชื้อเข้ามาก็คือผู้ป่วยรายที่540เป็นนักศึกษาชายอายุ15ปีไปอาศัยอยู่ในแคมป์คนงานกับพ่อที่กรุงเทพครับ พ่อคือติดเชื้อนะฮะ ทำให้ต้องถูกกักตัวไป10วัน แล้วก็ตรวจหาเชื้อ2ครั้งไม่พบจึงได้เดินทางกลับมาเรียนหนังสือ แล้วก็นำเชื้อมาติดกับผู้อื่นอีก5คน แล้วก็ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ84คน นะฮะแล้วจากการที่ติดนี่นะฮะคือว่าเขาไปรับประทานอาหารร่วมกันนะครับไปทานไปกินหมูกระทะ แล้วก็ไปเตะฟุตบอล สูบบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกันด้วยนะแล้วนี้พอมีการตรวจหาเชื้อมีการกักตัวแล้วพร้อมมีการตรวจเชิงรุก180คนฮะเห็นไหมฮะวงในการที่จะไป กินข้าวกัน นะครับบางทีเชื่อใจกันพอเปิดหน้ากากมาโอกาสติดก็มีสูงมากนี่ก็คือเราเห็นตัวอย่างก่อนหน้านี้มาแล้ว